เรื่องพวกอันนาค ทั้งนาคน้อยนาคใหญ่ โกนหัวเลยมื้อนี้ มื้ออื่นบ่ มื้ออื่น เป็นอันหมู่ภิกษุสาม เณรแปดบ่ ประมาณนี้แหละเนาะ <laughs> จื่อบ่ได้ โกนหัวแล้วนั่นก็ไปซ้อมไว้อีกแน่เลยเว้ย คืนนี้ก็เลย ได้แน่บ่ได้แน่ก็เลียๆ เลียๆ กันไปนั่นแหละ <laughs> ไป สำหรับผู้ว่าบวชจากที่อื่น แต่ว่าก็เป็นธรรมยุตจั่งซี้ก็ อยากมาพักนำก็มาโลด ขออนุญาตทางเจ้าอาวาสทางพุ้น หรืออุปัชฌาย์ทางพุ้นสะก่อนจั่งมา สำหรับผู้เป็นมหานิกาย ก็คือว่าอยากให้มาบวชใหม่ ถ้าว่าสิมาอยู่นำก็คือว่ามาบวชใหม่ เพราะว่ามันหลายๆ อย่างมันแก้ยาก รื้อซะก่อน <laughs> จั่งว่ามาบวชใหม่สำหรับมหานิกาย บางทีก็คำขานนาค คำขอบวชก็ท่องบ่ได้เลย บางพวกก็ดี จักว่าจั่งใดจักอิหยังก็ดีบ่ดีจัดการจัดงานอิหยังล่ะ สู่ขวัญนาค มันเป็นพิธีพราหมณ์ มันก็ผิดแต่เริ่มต้นแรกแล้ว มันบ่บริสุทธิ์ มันยังมีเครื่องข้องเครื่องคาในหั้นแหละ คือขวัญนาคนี่มันเป็นไปทางพิธีอันอื่นล่ะ แล้วก็ในงานในบวชจั่งซี้ก็มีกินเหล้าเมายา ฆ่าเป็ดฆ่าไก่ฆ่าหมูงัวควาย มีการเลี้ยงฉลองอันนั้นอันนี้ เหล้าเมายากัน มีมหรสพคบงันกัน เนี่ย แต่ต้นแรกมันก็เฮ็ดให้ผู้อื่นเสียชีวิตก็แฮง หมายถึงสัตว์ที่นำมาฆ่า เจตนา โดยเฉพาะถ้ามีเหล้านี่ สติปัญญาหายหมดนั่นแหละ จั่งว่าล่ะ ส่วนมากเขาเจ้าจะเฮ็ดแบบนั้น มันเลยเป็นการ มันขวาง มันขวางธรรม มันขวางความสงบ มันขวางหลายๆ อย่างในการปฏิบัติของตัวเอง ถ้าคนสิเอาจริงเด้ บวชตามประเพณี เฮ็ดเล่นๆ อาทิตย์หนึ่ง 15 มื้อ เดือนหนึ่ง เฮ็ดได้เถอะ นั่นก็บวชเอาบาปคือเก่านั่นล่ะว่า ก็บวชเอาบาป เริ่มต้นแต่ฆ่าผู้อื่น มันบ่ได้ต่างกันกับการบูชายัญ เข้าใจผิด ว่าเอาชีวิตของผู้อื่น ไอ้เรียกว่าบาปเป็นทุนบุญเป็นกำไร มันบ่แม่น มันก็บาปกับบาปนั่นแหละ บาปก็ได้เป็นทุน กำไรก็ต้องเป็นบาป ก็ต้องฆ่าสัตว์ต่างๆ กินเหล้า จ้างมหรสพครบงัน หมอร้องหมอลำ นั่นก็แล้วแต่ มันบ่ได้หยังจักอย่าง มีแต่เสีย ทั้งวัตถุทางโลกเสีย เสียเงิน แล้วก็มีการตีกันฆ่ากันอีก เสียเงิน มอมเมา มีแต่เสียกับเสีย แต่ว่าผู้บวชเข้าไปก็สิบวชเอาหยัง <coughs> ทองคำขานนาคก็บ่ได้ จักบวชว่าจั่งใด ว่านำพระเจ้าพาว่า พาว่าไปซื่อๆ <coughs> มันเลยบ่ได้มีคุณค่าอิหยัง เลยเอิ้นว่าบวชเอาบาป หรือลงทุนซื้อนรกพู้นแหล้ว เป็นเรื่องสนุกสนาน เป็นมักย่องมักสอง บ่จัก บ่เข้าใจหยัง ก็ให้มันบริสุทธิ์จริงๆ ก็บ่ให้มีสัตว์ตาย บ่ให้มีเหล้า บ่ให้มีมหรสพอิหยังใดๆ ทั้งสิ้น หมอร้องหมอลำ นี่ เฮานี่เอาจริง เฮารักษาอริยประเพณี บ่ได้แม่นแค่ว่าสิประเพณีชาวบ้านเด้ บ่เฮ็ดแนวจั่งซั้น สิมาสู่ขวัญ สิมาผูกแขน สิมาหว่านอิหยังล่ะ ปลักประพฤกษ์อิหยังล่ะ สิมาโห่มาร้องกัน บ่เอา จั่งว่าบ่ให้มันผิดแต่เริ่มต้นแรก ถ้าเฮาติดกระดุมเม็ดแรกถูกต้องแล้ว มันก็ถูกต้องไปทั้งเบิดนั่นแหละ แม่นสิบวชเดือนหนึ่ง 2 เดือน 3 เดือนก็ซ่างได้บาดนี้ คือมันบ่ผิดมาแต่ต้นแรกแล้ว มันก็เป็นการสั่งสมอุปนิสัยเด้ สั่งสมอุปนิสัยให้เกิดความถูกต้องแต่เริ่มต้นแรก มันบ่ได้ชาตินี้ชาติหน้า มันก็ถูกต้องไปเลย จึงว่าผู้ใดถ้าต้องการมรรคผลนิพพานจริงๆ แล้วก็อย่าบวชใกล้บ้าน อย่าบวชอยู่ในบ้านพร้อม อย่าบวชใกล้บ้านพร้อม มันสิเจ้าสิเป็นสำนักปฏิบัติอยู่หั่นก็ซ่าง อยู่บ้านเจ้าก็ตาม มันนั่งกังวลเกี่ยวข้อง ปริโภค เรียกว่ากังวลเกี่ยวข้อง เกี่ยวกับญาติ เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง เกี่ยวกับสถานที่ที่ตัวเองเคยชินตา เหลียวเห็นปั๊บ มันคิดถึงอันเก่าล่ะ ดีบ่ดีก็เบิ่ง อ๋อ กูปรับปรุงหม่องหั้นดีบ่นอ นี่ดีบ่นอ ไปเลยเด้ เฮ็ดนำไฮ่นำนานั่นน่ะ โอ้ รถนี่ก็น่าจะซ่อมนั่นนี่เนาะ ก็ว่าไปเด้ แล้วก็เห็นลูกหลานมาก็คุยกันเรื่องนั้นเรื่องนี้ เป็นจั่งใด ผู้นั้นเป็นจั่งใด ผู้นี้เป็นจั่งใด มันยังไปเกี่ยวข้องกันอยู่นะ ตามันเห็น หูมันได้ยิน เนี่ย ว่าถ้าสิเอาจริงนั่นน่ะ อย่าอยู่บ้าน อย่าใกล้บ้านพร้อม ย้านมันเที่ยวมาหาง่าย ให้ออกไกลๆ บ้าน นี่คือสำหรับผู้ที่เอาจริง หวังมรรคผลจริงๆ <coughs> ถ้าเฮ็ดได้เล่นก็แล้วแต่ เฮ็ดเล่นๆ ถ้าสิเอาจริง แต่ว่าบวชเดือนหนึ่ง 3 เดือนก็ได้ ขอให้มันเป็นอุปนิสัยนั่นเอง จะพากันลงทุนสู่นรก แต่มีเหล้าก๊อกเดียวมันก็ผิดเบิดแล้วเด้ มันธรรมดาเด้ แล้วเป็นหยังเฮาคือจั่งบ่ค่อยรับงานนิมนต์ไปหั่นไปนี่ มีเหล้าแล้วมันก็ผิดอันนี้แล้ว การที่ไปสวดงานนั่นงานนี่ มีเหล้ามีฆ่าสัตว์เนาะ เพิ่นก็ห้ามอยู่เด้ล่ะ เพิ่นบ่ให้แสดงธรรมกับคนเมาเหล้า กินเหล้า บ่ให้แสดงธรรมกับพวกมีการฆ่าสัตว์หรือถืออาวุธจั่งซี้แหม พวกมีมหรสพครบงานรื่นเริงและบันเทิงจั่งซี้แหม นี่แหละสาเหตุเป็นหยังเฮาก็บ่ไป แต่สิให้ไปออกซอยอันอื่นที่เป็นเกี่ยวกับงาน ซอยอยู่ ให้อยู่ เพราะว่าเฮาบ่ได้ไปสวดเอาเงินไผ มีตั้งแต่ไปซอยโลดอันนี้ ว่าพวกเจ้านิมนต์พระทางอื่นมา ข้อยก็เอาเงินไปซอยค่าใส่ซองพระพวกเจ้าหั่นแหละ หรือให้ผ้าไป หรือเครื่องอยู่เครื่องกินอย่างหนึ่งจั่งซี้ แต่สิไปสวดเอาเงินบ่มีทาง บ่ไป จั่งซั้นแหละ ก็มันผิดหลายๆ อย่างที่เฮาบ่ไป เฮาอ่านใส่พระวินัยเฮาพี้เด้ บ่ได้ว่าเรื่องของคนเด้ นั่นแหล้ว บ่ได้ศึกษาจริงๆ มันบ่ได้เข้าใจง่ายๆ ดอก ผมสิบ่เว้าให้เลย ไปเว้าโดยบ่รู้จักว่าพระวินัยเพิ่นมีหยัง คนถืออาวุธศาสตราจั่งซี้ เพิ่นก็บ่ หรือคนยืนบ่ฟังธรรมหมู่นี้ ใส่หมวกนี่ หลายอย่างอยู่ดอก มันบ่ได้คือกันกับใส่บาตรเด้ มีหมอร้องหมอลำจั่งซี้ บ่ไป มีเหล้าบ่ไป ฆ่าสัตว์บ่ไป แต่ว่าซอยอย่างอื่นเกี่ยวกับสงฆ์ไป บ่แม่นเฮาไปได้เอาของไป นี่แหละ อีกอย่างหนึ่งก็หลายๆ อย่างนั่นแหละ ที่คนบ่ทันได้เข้าใจว่าวัดคือหยัง สำนักสงฆ์คือหยัง เนี่ย บ่แม่นว่าสิเว้าเอาไปตามมันความคิดเห็นเจ้าของเอง เจ้าของบ่ได้มาศึกษา บ่ได้รู้พระธรรม บ่ได้รู้พระวินัยนำเพิ่น คือกันนั่นแหละกับการนั้น ชาวบ้านเป็นเจ้าอาวาส ชาวบ้านเป็นเจ้าอาวาส สมภารอยู่วัด จักว่าล่ะ สมภารอยู่วัด ผู้รักษาวัด ผู้เฝ้าวัด แต่ว่าเจ้าอาวาสวัดอยู่บ้าน จักตั้งเป็นหลวงย่าแน่เนาะ <laughs> เป็นซั่นเด้ นี่แล้ว ชาวบ้านเป็นผู้ควบคุมเงินจั่งซั้น มันบ่ทันได้รู้จักหยังเด้เดี๋ยวนี้ วัดนี่เป็นนิติบุคคล ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับผู้เพิ่นดูแลวัด คือเจ้าอาวาสวัด เป็นเรื่องของสงฆ์ คือเฮาฮู้ๆ เห็นๆ นั่นแหละ จะเข้ามาควบคุมเงินวัด จะเอาพระไปใช้ เอานั่นแต่งนี่ บุญนั่นบุญนี่ จัดแต่งให้เขาเจ้าเฮ็ดตามนั้นตามนี้ เจ้าของควบคุมบริหารเงิน แล้วก็ไปปันการ นี่เด้หม่องจุดหมายปลายทางของพวกมันหลวงแม่ทั้งหลายก็เด้เนาะ <laughs> แบบผู้อำนวยการวัด ผอ.วัด จัดแจงความนั้นความนี้ อยากมาควบคุม อยากมาดูแล เฮ็ดหยังบ่บอก ว่าซั่น เบิ่งดูนั่น มันสิรู้จักพระวินัยบ่ มันขึ้นอยู่กับพระ อยู่กับสงฆ์ เพิ่นสิจัดงานหยังบ่จัดงานหยัง สิไปบอกหยังกับเจ้า รู้จักบ่ธรรมยุตเด้อันนี้ เอาธรรมะยุติกรรมต่างๆ เด้ เลยเอิ้นธรรมยุต เอาความจริงเด้ เข้ามายุติกรรม หลายคนบ่ทันเข้าใจดอก ก็สิเว้าเรื่องการจัดการบริหารทั้งเบิดน่ะ คือเจ้าอาวาส หรือผู้เพิ่นจัดแต่งตั้งแล้ว มีคณะหมู่สงฆ์เพิ่น เป็นเรื่องของสงฆ์ แม้กระทั่งการสิไปนิมนต์หรือไปนิมนต์น่ะ ถ้ามันผิดวินัยเพิ่น เพิ่นบ่ไปนะ มันไปจั่งซั้นเด้ สิไปอันเทศน์ให้คนเมาเหล้ากิน มันก็สิได้หยัง เทศน์ให้คนเล่นการพนัน คืองานศพนี่มีละ เล่นไพ่ไฮโล ถึงเมาเหล้าสวนเสเฮฮากันบุมบั่มบุมบั่มอยู่ เอาแนวมาปิดไว้ เฮ้ย จักจั่งใดสิแล้วดอก ก็มีเด้ ก็สิไปอีหยัง เฮาบ่ได้เอาของสูงไปแลกของสารเลว ซ้ำต่ำช้าขนาด เอาหยัง นั่นแหละ เป็นหยังคือบ่ไป มีเหล้าน้อยๆ ก็บ่ไป ฆ่าเป็ดฆ่าไก่น้อยๆ ก็บ่ไป เป็นซั่นเด้ แต่ยังว่าเฮาบวชกับพระพุทธเจ้า เฮาเฮ็ดนำพระพุทธเจ้า เฮาบ่ได้เฮ็ดนำคน พวกอันจะควบคุมเงินวัด ดูแลวัด หรือกรรมการวัด ฟังไว้แหน่เด้อ วัดเป็นนิติบุคคล ถ้าว่าทางกฎหมายก็ดี ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับเจ้าอาวาส ผิดหรือถูกประการใด เจ้าคณะหมู่สงฆ์ จากเจ้าคณะจังหวัด อำเภอ และตำบล เจ้าอาวาสที่เป็นผู้จัดการเอง เขาเจ้าปกครองกันโดยพระวินัย บ่ได้ปกครองโดยความเห็นของพวกเจ้าเด้อ หยังก็บ่บอก สิไปบอกเฮ็ดหยัง ภาษานอนนำลูกนำผัวนำเมียอยู่เนาะ อยากกินเหล้าก็กินอยู่ อยากว่าผู้ใดก็ว่าอยู่ นั่นแหละ บ่ทันได้รู้จักหยัง จั่งซั้นแหละ ว่าสิเป็นหยังคืออยากเข้ามาจั่งซั้นจั่งซี้แท้ มันเห็นเงินเนาะ <laughs> เงินที่มันมีมาในนี่ เฮาเอาไว้สร้างประโยชน์ต่อสาธารณะเด้ แล้วก็เน้นประโยชน์สาธารณกุศลเด้ เป็นส่วนมาก สาธารณประโยชน์อย่างอื่นอย่างหนึ่งก็มีอยู่ แต่สาธารณกุศลเป็นส่วนมาก เว้าจักหน่อย เพราะมันบ่จักหยัง พวกเคยคุมวัดได้ เคยคุมพระในวัดได้ ถ้าบ่ถืกใจมันไล่หนีเด้ เพราะว่าหยัง มันบ่ได้คุมเงิน บ่เฮ็ดตามมัน คือเขามาขอพระเฮาไปจำพรรษาให้แหน่ อยู่หั่นอยู่นี่ ขอไปจำเฮ็ดหยังพวกเจ้า มันก็พอได้กฐิน <laughs> อยู่นี่บ่ได้มาบวชเอากฐินผ้าป่ากับไผเด้ นานๆ จึงมีทีหนึ่งเด้ อันคำว่างาน เขาบ่ได้จัดซ้ำนะ นั่นแหละ คำว่างานมันบ่มีดอก เพียงแต่ว่า นี่ วันนี้เป็นวันสำคัญ เฮ็ดบุญหาพ่อหาแม่เด้อ นี่ เฮ็ดจั่งซี้ มันบ่ค่อยมีเด้งานอยู่นี่ นี่แหละ จั่งว่าเฮานั่นมุ่งตรงสู่มรรคผลนิพพาน เฮาบ่ได้ไปหาเอา มาบวชเอากฐิน มาเอาผ้าป่า มาเอาผ้าเวท มาเอาอิหยังก็แล้วแต่เถอะ เพื่อละ บ่แม่นเพื่อเอา บวชเพื่อละ บ่แม่นเพื่อเอา บ่ได้เพื่อเป็น เขาบ่รู้จักหยังดอก ชาวบ้าน เป็นแทบทั้งประเทศนี่แหละ บ่ได้ว่าแต่บ้านใดเมืองหนึ่งแหละ จั่งว่าเจ้าอาวาสใดก็ซ่าง หรือผู้เพิ่นยกให้เป็นผู้ดูแลในสถานที่นั้นๆ วัดนั้นๆ ศึกษาแหน่ กฎหมายก็ดี หรือพระวินัยก็ดี เป็นนิติบุคคล ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับผู้ดูแล อันใดควรหรือบ่ควร พวกเจ้าก็เอาพระวินัยนี่แหละมาตรวจสอบตัวเอง ตรวจสอบการกระทำของตัวเอง เอาพระวินัย เอาพระธรรม ผิดธรรมหรือผิดวินัยหรือบ่ จั่งพากันเขาเจ้าเฮ็ดตั๊ว บ่ได้ไปเป็นคนใช้ไผเด้ มาขอจั่งซี้ ขอไปหยัง ขอไปจำพรรษา พอได้กฐิน พระบ่ครบกฐินเนาะ จั่งซี้แหล้ว มันบ่ได้ให้เด้ หรือไผอยากไปก็ไปติเนาะ แต่เฮาก็บอกบ่แฮงดอก นี่แหละ หลายอย่างอยู่ดอก บางพวกก็เอาพระพุทธรูปใส่หลังรถ เอาโอ่งน้ำใส่ เฮ็ดฝ้ายผูกแขนอะยะ แหล่ไปนำทางเด้บัดนี้ สิดน้ำมนต์น้ำมันอิหยังไปแล้วบัดนี้ หาเงิน เรี่ยไรหม่องหั่น เรี่ยไรหม่องนี่ เดือนหนึ่งหลายเทื่อปานนี้มันเป็นตาหน่ายอยู่เด้เนาะ <laughs> บ่ได้น้อยเด้ เว้าหยังขึ้น ปากหยังขึ้น เอิ้นเรี่ยไรเอา เฮือนละ 300 เด้อ เฮือนละ 500 เด้อ ผู้บ่มีมันก็บ่มีคือหยังนี่เด้ บ่ธรรมดา นั่นแหละ ฝึกหัดปฏิบัติตนเองเถอะนะ นั่งอยู่ซื่อๆ มันก็ได้ดอกภาษานั่น แนวบ่อยากได้หังได้ก็นั่งอยู่ซื่อๆ นี่แหละ บ่ต้องไปหาเรี่ยไร บ่ต้องไปหาหยังกับไผดอก ไปพิมพ์ซอง ไปเรี่ยไร ประกาศเอาซุเดือนซุเดือน เป็นตาหน่ายคือหยังนี่เนาะ ก็พวกอันกรรมการวัดนั่นแหละ เอาไปสแต็กเหล้า สิไปไสเนี่ย ซ้ำย่างเอานี่ก็น้ำมันได้จัก 300 แหน่ 500 แหน่เด้ นี่แหละจั่งว่าเฮาบ่ได้ให้ผู้ใดมายุ่งกับเฮาเลย บาทหนึ่งสลึงหนึ่งมีค่าเบิดต่อสาธารณะ บ่แม่นเอาไว้ให้ผู้ใดไปซื้อปุ๋ยใส่ข้าวเขียวเด้ ซื้องัวมาเลี้ยง ลงทุนนั่นนี่ บ่มีเด้ อย่ามายุ่ง นี่แหละ จั่งว่าหลายๆ อย่างคือพวกเฮาเห็นสารพัด ไปเป็นคนใช้คน บ่แม่นอันแนวนั้น <coughs> ศึกษาพระวินัยเด้อ บวชเข้ามาแล้ว ไผก็ดี วัดนี้เป็นนิติบุคคล ทุกอย่างขึ้นอยู่กับเจ้าอาวาส หรือทางสงฆ์ คณะสงฆ์จัดตั้งมาให้เป็นผู้ดูแลสถานปฏิบัติธรรม สำนักสงฆ์ นี่ เพิ่นอาจจะจัดตั้งขึ้นมาเพื่อให้จากสำนักใหญ่ไปดูแลจั่งซี้แหม แต่ก็ขึ้นอยู่กับผู้นั้นแหละ เห็นสมควรบ่สมควร สมควรหรือบ่สมควร เฮามีแนวเทียบ คือพระวินัยเป็นเครื่องเทียบ พระธรรมเป็นเครื่องตรวจ ผิดหรือบ่ผิดแนวใดก็ดี ศาสดาของเฮาคือพระวินัย พระวินัยคือศาสดาแทนเราตถาคตเด้อ อย่าย้านหลาย ถ้าย้านเขาแล้วก็หนี <laughs> นั่นแหละ เอา พอ
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
สัพพีติโย วิวัชชันตุ
สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง
รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต